ก็สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะผมช่างกดนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะผมวันนี้นะผมจะพาทุกคนมา ทำวิธีการอุดนะครับผมตีนนะครับตีนฝ้าผนังฉาบเรียบนะครับผมแบบนี้นะผมง่ายๆเลยครับผม
อ๋อ
นี่นะผมเห็นไหมมันจะมีรอยห่างแบบนี้นะครับผม
อุด ตีนล่างผนังเนี่ยนะ
ใช่ ก่อนอื่นเลยแล้วก็
มันจะมีรู
นี่นะ นำผ้านะผมชุบ น้ำติดหมาดๆนะผมเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม
เช็ดเพื่อ
เอาขี้ฝุ่นออกนะผม
อ๋อเช็ดเอาขี้ฝุ่นออก
นี่หลังจากนั้นนะผมเราจะทำการใช้แดบนะครับผมคือแดบคืออะคริลิกที่ทาสีติดนะผมทำการยิงลงมาแบบนี้นะผมนี่ วิธีก็นี่ครับผมยิงลงมาเลย นี่ครับลากยาวมาเลยครับ ถ้าแผลไหนใหญ่ก็ค่อยซ้ำนะครับผม เห็นไหมครับ นี่นะครับ พอยิงเสร็จผมพอเราทำการยิงเสร็จใช่ไหมครับยิงแบบนี้นะผมเราก็ทำการใช้มือนะผมลูดลงไปนะครับให้มันสนิทนะผม นี่
อ๋อถ้าใช้มือรูดมันจะคือมันจะยัดเข้าไปในรูแผลใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับผมนี่แบบนี้เห็นไหม นี่
โอ้สนิทเลยนะคะทุกคน
นี่นะ ตรงไหนมันสนิทนะครับผมเราก็ทำการยิงเพิ่มนะครับผม
เนี่ยตรงไหนไม่สนิทก็ยิงเพิ่มเข้าไป
เป็นแผลใหญ่อย่างนี้นะครับ ลูดเลยครับ
โอ้โห
นี่ นี่ครับ พอเราทำการยิงเสร็จใช่ไหมครับผมเราก็ทำการนำผ้านะครับผม
ผ้าอะไรอะ
ผ้าเศษผ้านี่นะครับผมคือเราทำการชุบน้ำหมาดๆนะครับผมเพื่อทำการเก็บ รายละเอียดนะครับผมแบบนี้นะครับ
พี่กดไปได้วิธีมาจากไหนเนี่ย
นี่นะครับ นี่เห็นไหม
อ๋อ
เพราะเวลาตอนนี้มันเขายังไม่เซ็ตตัวเนี่ยเราสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายนะผมคือมันก็จะเรียบเนียนเลยนะครับผมเช็ดแบบนี้เลยเห็นไหมชิ้นงานเราก็จะออกมาแบบเนียนอย่างนี้ครับผมเวลาทาสีก็จะไม่มีร่องไม่มีรูนะครับผม
โอ้โหพี่กดโคตรเทพอย่างนี้คือถ้ามันเป็นด้านข้างก็สามารถทำได้ใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับผมถ้ามีรอยนะครับผมแต่นี่เราผนังเราทำฉาบไปแล้วนะผมเราก็ทำการ
อ๋อ
เก็บเฉพาะพื้นนะครับผม
อ๋ออ๋ออันนี้ขอบตรงเหล็กก็ใช้ได้เหรอ
ใช้ได้ครับผมได้ทุกที่ครับผม
อ๋อใช้ได้ทุกที่นะคะ
นี่
นี่เลย ก็วิธีเช็ดเหมือนเดิม
ใช่
ต้องถูเบาๆใช่ไหมพี่กด
ใช่แล้วก็ค่อยเช็ด
อ๋อนะคะต้องถูเบาๆนะคะไม่งั้นถ้าถูแรงมันจะ
เช็ดน้ำเนื้อที่
เช็ดเนื้อใช่
งานออกมาด้วยนะครับผมนี่
เช็ดเนื้องานออกมาด้วยนะคะ
นี่ครับผมก็นี่นะผมก็สำหรับนี้เป็นวิธีการอุดรอยต่อหรือรอยพื้นนะครับผมสำหรับผนังเบานะครับผมง่ายๆนะผมก็มาฝาก เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมที่ชมอยู่วันนี้นะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe นะผมกดไลค์กดแชร์นะผมกดกระดิ่งและกดติดตามให้กับผมด้วยนะผมในช่องช่างกด DIY นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ